ณ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งกลางใจเมืองโคราช ว้า น่ารักจังเลย อยากรู้จักซะแล้วสิ สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ ผมยุ่นครับ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรฮะ ยังไงผมขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมครับ เผื่อผมจะโทรหา
อะไรกันเนี่ยตาคนเนี้ย ตาบ้า ฉันไม่ให้หรอกอย่าโรคจิตหรือเปล่าก็ไม่รู้
จึก โดนใจ คิดว่าเรื่องแค่นี้เหรอ จะทำให้เลิกล้มความตั้งใจของเราไปได้อะไม่ยอมนะ เจ้าบ่าวจึงขอให้เพื่อนผู้หญิงขอเบอร์ให้หน่อย
ฉันเนี่ยนะ
นะ ขอร้องละก็มีแต่แกเท่านั้นแหละ
ว่ายังไงจ๊ะมีอะไรหรอ แต่เองฉันขอเบอร์หน่อยได้ป่ะเผื่อเขาโทรหา อ๋อได้สิ
<laughs> เจ๋งมากเพื่อน ไหนๆก็ได้เบอร์แล้ว ลองส่ง SMS ไปหาดีกว่า นี่ดิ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  สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่เอ่ย เที่ยงนี้กินข้าวหรือยัง ยังไงก็ทานข้าวให้อร่อยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ ว่างก็โทรหาบ้างนะครับ จุ๊บจุ๊บ
อะไรกันเนี่ย ลบทิ้งดีกว่า
5 นาทีผ่านไป 30 นาทีผ่านไป จน1 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงผ่านไปก็ยังไม่โทรมาอีก นี่ฉันทำอะไรผิดไปเนี่ย โอ้พระเจ้า แต่ความพยายามของเจ้าบ่าวก็ไม่เคยลดลงเลย เขายังคงแอบเฝ้ามองเราอยู่ แม้กระทั่งในห้องสมุด เวลาทานข้าวในโรงอาหาร นับตั้งแต่นั้นมา ความรักของเขาทั้งสองก็เริ่มต้นขึ้น
And I love you so. The people ask me how I've lived till now. I tell them I don't know. I guess they understand how lonely life has been. But life began again The day you took my hand. And yes, I know how lonely life can be. The shadows follow me, and the night won't set me free. But I don't let the evening get me down. Now that you're around me and you love me too. Your thoughts are just for me. You set my spirit free. I'm happy that you do. The book of life is brief, and once a page is read, all but love is dead. That is my belief. And yes, I know how loveless life.